ถึงแม้อากาศจะร้อนสักแค่ไหนครับ แต่ถ้าเกิดคุณกอยอยากได้แมวฮิวใจ ผมก็ต้องพาไปอยู่ดีแหละครับ เพราะนี่คือรายการ At First Sight EP แมว EP 4โว้ยไอ้บ้า วันนี้ครับผมพาทุกคนมาเปิดหูเปิดตากับคาเฟ่แมวในห้าง หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย แล้วมันมีคาเฟ่แมวในห้างด้วยเหรอ ก็ที่นี่เลยครับผม Cat's Tail Cafe ที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ชั้น 2 โซนซีซั่นนะครับผม พอเรามาถึงหน้าร้านครับผมก็จะมีน้องๆนะครับมาคอยยืนต้อนรับเรา โดยเมื่อเข้ามาถึงในร้านแล้วครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาตรวจสัมภาระนะครับว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาหรือเปล่านะครับทีนี้ก็ได้เวลาในการหาน้องแมวมาเล่นนะครับผมแต่ไหนเฮ้ยเอาทำไมหลับกันหมดเนี่ยผมเลยรีบไปสอบถามเจ้าของร้านครับถึงสาเหตุครับผมปกติน้องๆในร้านนี่นอนหลับเวลานี้กันอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ไม่ปกติ
หมายถึงหลับเวลานี้ไม่ปกติใช่ไหมครับ
หมายถึงแกไม่ปกติไอ้บ้า
พอนั่งเล่นดูน้องแมวไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับผมพี่ๆทางร้านก็จะนำเครื่องดื่มเย็นๆนะครับมามอบให้เราครับผมโดยค่าบริการเครื่องดื่มนะครับก็จะรวมไปกับค่าเข้าเรียบร้อยแล้วล่ะครับงั้นเดี๋ยวขอเล่าความเป็นมาสักนิดนึงครับกับร้าน Cat's Tail Cafe ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยร้านนี้เนี่ยไม่ได้เปิดใหม่แต่อย่างใดนะครับแต่เปิดมาแล้วถึง 3 ปีด้วยกัน แต่ว่าณช่วงนั้นเนี่ยทางร้านเนี่ยได้เจอพิษโควิดเข้าไปนะครับแต่ว่าในร้านเนี่ยน้องแมวเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่ของน้องๆเนี่ยอย่างดีเหมือนเดิมนะฮะยังไงตอนนี้โควิดก็ซาลงแล้วนะครับ ก็อยากที่จะให้ทุกท่านเนี่ยขอเชิญชวนนะครับไปใช้บริการ Cat's Tail Cafe กันเยอะๆนะครับทาสแมวคนไหนที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง KRfirst กันให้ด้วยนะครับ EP ต่อไป At First Sight จะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ครั้งแรกแบบใหม่ที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ